ปลูกอ้อยครับ ยอดอ้อยที่เราตัดให้เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ สุพรรณห้าศูนย์นะ เราก็เอายอดนี้แหละครับ มาปลูกเลย นี่ครับหนึ่งหลุมปลูกไปเลยครับ แค่นี้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะมีอ้อยคั้นน้ำนะครับ ไว้กินไว้ที่สวนแล้ว อ้อยปลูกง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะลองก้นหลุมได้ก็จะดีนะครับเนาะของเราก็ปลูกให้เป็นต้นขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อจะเป็นต้นพันธุ์ในการขยายพันธุ์ต่อไปเนาะนะครับ มามาปลูกกันอีกต้นครับ โอ้ดินตอนนี้ชื้นดีมากเลยครับ อืม นี่ครับยอดอ้อยครับ เอาลงไปเลย อันนี้ต้นสมบูรณ์นะครับ ยอดครับ แค่นี้ครับ กบดินบางๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแทงทะลุดินมา ช่วงนี้หน้าฝนนะเพื่อนเห็นไหมดินยัง ชุ่มชื่นชุ่มชื้นดีนะครับ ตรงนี้เป็นดินทรายนะครับเพื่อน หน้าแล้งก็จะแห้งหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ เขาจะได้เป็นปุ๋ยให้เราด้วย เป็นอินทรีย์วัตถุให้เราด้วย ยังกับ ตะไคร้เลย อ่า บริเวณนี้เราปลูกกันยังนะ รอดไหมเอ่ย ว่าจะเอา นั่นมันลงให้อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามาลงให้ ครับเดี๋ยวทิ้งข้างใน นี่ครับ พวกข้อเดียวนะครับที่โดน แมลงเจาะแบบนี้เพื่อนๆเนี่ยครับก็เป็นต้นพันธุ์ได้นะครับ เราก็ปลูกในสวนเรานี่แหละเนาะ ใส่ไปเยอะๆเลยครับ จะได้เกิดหลายๆต้น พอเกิดเป็นต้นขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ ทำการจัดการกอนะครับแล้วก็กอเขาก็จะเหยียบหญ้าได้ด้วยเนาะใบเขาก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุในดินให้ได้อย่างดีเลยนะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับกับการปลูกอ้อยสุพรรณห้าสิบนะครับกระจายให้ทั่วสวนเป็นทั้งปุ๋ยนะครับเป็นทั้งพืชคลุมดิน เป็นทั้งหัวเชื้อในการทำปุ๋ยของเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ